สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับเคล็ดลับมอเตอร์ไซค์ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมา รีวิวการประกอบ เสื้อฝาโนวาครับแต่ใส่เครื่องแดชครับ มันจะมีวิธีการ ดัดแปลง หรือว่า ได้ทำอะไรบ้างครับผม มันถึงจะแบบว่าใช้งานได้ครับ แบบพอดีพอดีครับผม อันนี้ทำขี่เล่นครับไม่ได้ทำไปแข่งครับ ทำขี่เล่นเสื้อสูบเดิมๆครับ เสื้อสูบโนวา เดิมๆครับไม่ได้แยงครับ เสื้อเดิมอะไรทุกอย่างครับผม แค่เอามาใส่แรดครับผมเพื่อที่จะทำขี่เล่นครับแบบไม่มีหม้อน้ำครับผม ขอเชิญรับชมครับ ก่อนอื่นครับ แล้วก็ ไปปาดลูกสูบครับผมปาดออกประมาณ 1.5 มิลครับ หัวลูกสูบแดดครับ เสื้อโนวาแต่ใช้ลูกแดดครับ ปาดออก 1.5 มิลครับ แล้วใช้ ตะเกียนตีนเสื้อ1ตัวครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับผมก็คือตัวนี้ครับ น็อตขัน ตีนเสื้อตัวล่างครับ น็อตขันเสาเสื้อตัวล่าง ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนให้มันสั้นลงครับมันยาวเกินไปแล้วเวลาขันมันจะขันไม่ได้ครับมันจะใส่น็อต ตัวเมียไม่ได้ครับ ต้อง ตัด หามาใส่ให้มันสั้นลงหรือว่าจะตัดก็ได้ครับแล้วแต่ครับ เพื่อที่จะให้มันขันได้ปกติครับ ประมาณ1 เมตรครับไม่ใช่1 เซนครับ1 เซน อย่างน้อยก็1 เซนติเมตรครับเพื่อที่จะให้มันสั้นกว่าเดิมครับอันนี้เป็น เสื้อที่เปลี่ยนแล้วครับเสาที่เปลี่ยนแล้วแต่ว่านี่เสาเดิมครับที่ถอดออกครับ แล้วก็ นี่ครับ ฝาสูบครับ ฝาสูบแล้วก็ไปขยายที่ ให้ได้ลูกแดดนี่ลูก55 มิลครับ แต่ฝาสูบ ขยายให้ได้56 มิลครับ เผื่อว่าอนาคตจะได้คว้านใส่ลูกไซส์ต่อไปครับ จะได้ไม่ต้องทำฝาสูบอีกครับ ไม่ได้วัดซีซีครับแค่ขยายครับขยายขอบให้มันได้56แค่นั้นเองครับแล้วก็ลูบๆกระดาษทรายลูบๆให้มันขาวแค่นั้นเองครับไม่ได้ทำอะไรมากมายครับ นี่คือทำขี่แบบเดิมๆครับ ขอเชิญรับชมครับขั้นตอนต่อไป อันนี้จะเป็นการประกอบ test ประกอบให้ดูก่อนครับเพราะว่ายังไม่เอาจริงครับ test ประกอบว่ามันใช้ได้หรือเปล่าครับ ใส่ลูกปืน ปลายก้านเข้าไปครับ ใส่ลูกสูบใส่สลักครับ สังเกตว่าไม่ได้ใส่แหวนครับ แต่ที่ทำให้ดูนี่ก็คือ เทสให้ดูว่า มันพอดีหรือเปล่ามันได้หรือเปล่าครับทำประมาณนี้ครับผม เสื้อสูบครับ ใส่เข้าไปนะครับ เวลาเอาจริงก็จะทำมีหล่อลื่นน้ำมันหล่อลื่น2ทีด้วยครับ นะครับ นี่ครับ หัวจะนูนเท่าเดิมครับหัวเดิมหัวเดิมหัวทรงเดิมครับแต่ว่าปาดให้มันลงเหลือ ปาดออกไป 1.5 มิลครับ แล้วผมก็จะขันครับ ขันน็อต เสาตีนเสื้อครับ จะขันแค่2ตัวครับขันแค่ทะแยงเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เอาจริงครับ ทำ เทสเป็นแนวทางครับเป็นแนวทางในการ ประกอบในการทำครับ ในการดัดแปลง ว่ามันพอดีหรือเปล่าครับ ที่เราต้องได้แปลงอีกก็คือ ท่อไอเสียครับก็จะเป็นคลิปต่อไปครับผม คลิปหน้าครับ คือทำให้มันติดก่อนครับถึงจะใส่ท่อไอเสียครับ หรือว่ายังไม่ติดก็ได้ครับแต่ว่าจะทำคลิป คือประกอบเสร็จเรียบร้อยก่อนถึงจะทำท่อไอเสียว่า ท่อแดดครับท่อแดดเดิมนะครับ มันจะได้ดัดแปลงหรือเปล่าครับคิดว่าน่าจะต้องได้ดัดแปลงแน่นอนครับ จำได้ว่าเคยทำอยู่ครั้งหนึ่งครับ ทำนานแล้วครับ แดด ใส่เสื้อโนวาไม่มีหม้อน้ำครับ น็อตก็ค่อนข้างจะฝืดครับขันยากนิดนึง เพราะว่ามัน อะไรมันเก่าแล้วครับ ขันแค่ทะแยงครับ ไม่ได้ขันหมดครับ ตอนนี้ก็ ขัน น็อตตีนเสื้อ ขันมุมครับ ขันแค่2ตัวครับ มุมครับทะแยงครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูที่หัวลูกสูบกันมั่งครับ นี่ครับหัวลูกสูบขึ้นสุด หัวลูกสูบขึ้นสุดปั๊บ ลูกสูบก็ ขึ้นมา ขอบจะต่ำกว่า เสื้อสูบอยู่นิดนึงครับไม่เยอะนะครับอาจจะแทบจะพอดีครับแค่สะดุดมือนิดนึงครับเวลาลูบดูสะดุดมือว่ามันขอบมันสะดุดอยู่ครับ นี่พอดีเป๊ะเลยครับปกติตอนแรกผมว่าจะติด ผมว่าจะ ใส่ประกินตีนเสื้อ2แผ่นครับแต่ว่าพอใส่ไปแล้วรู้สึกว่ามันต่ำเยอะไปครับ ก็เลยถอดออกครับถอดออกครับ แต่ที่แน่ก็คือปาดหัว ลูกสูบไป 1.5 มิลครับให้ลงกลึงตัดให้ครับ เจียให้ครับ พอตัดออกไป 1.5 แล้วใส่ประเก็น2 มิลก็รู้สึกว่า หัวมันต่ำไปครับผมก็เลยถอดออกแผ่นนึงครับเหลือแผ่นเดียวครับ ก็พอดีเป๊ะครับ เดี๋ยวเลยครับ แล้วก็ นี่ครับ ประเก็นตีนเสื้อครับประเก็นฝาสูบครับ ประเก็นฝาสูบ ปกตินี่เราต้องตัดให้มัน เลยขอบลูกสูบไปนิดนึงครับผม เลยลูกสูบไป ออกไปประมาณสัก มิลนึงครับแต่ว่าอันนี้เยอะไปหน่อยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับยังใช้ได้อยู่นะครับแค่นี้ก็ยังใช้ได้ตัวนี้เป็นของเก่าครับของเก่าที่ติดกับเสื้อมาครับ แล้วก็ ฝาสูบครับ นี่ครับเรียบร้อย คราวนี้แล้วก็ ขันน็อตครับ น็อตขันฝาสูบครับผม ที่ผมทำ แบบนี้ก็เพราะว่าที่ใส่เสื้อโนวาก็เพราะ จะได้ไม่ใส่หม้อน้ำครับจะได้โล่งๆครับแบบนี้ตรงนี้จะได้โล่งๆแล้วก็ จะไม่ได้ยุ่งยากกับ ระบบน้ำมันระบบน้ำครับระบบน้ำ เพราะว่าเราไม่ทำไปแข่งครับเราทำขี่เล่นเฉยๆครับ ขี่เล่นแถวบ้านนอกครับ มันก็จะทำให้การถอดการ modify การถอดซ่อมหรืออะไรครับ มันทำง่ายครับ ผมเคยขี่ทำไปคันหนึ่งแล้วครับ นานแล้ว2-3 ปีแล้วครับ เคยทำไปคันหนึ่งแล้วขายให้ลูกค้าไปแล้ว ลูกค้าเขาอยากได้ ขายไปแล้วครับ ก็ เสื้อเดิมแบบนี้แหละครับ ใส่ลูก 53 มิลครับ ใส่ลูกบีดไซส์100ครับ ใส่ลูกบีดไซส์100แต่รู้สึกว่าเวลา วิ่งครับ รู้สึกว่าวิ่งดีครับ วิ่งดีกว่าโนวาวิ่งดีกว่าเทน่าครับ เพราะว่ามันได้เปรียบลีดได้เปรียบเกียร์ได้เปรียบข้อเหวี่ยงครับ ถ้าเราใส่ลูกบีดครับ ลูกเดิมครับไม่ต้อง เกียร์หัวครับ แต่ว่าใส่รองไปเกนตีนเสื้อ2แผ่นครับมันก็จบครับนี่ครับ เสร็จแล้วครับนี่คือการ รีวิววิธีการประกอบ โนวา ใส่เสื้อแดชครับผม อันนี้ยังไม่เอาจริงครับ เป็นการรีวิวประกอบแบบว่า ให้ใช้จะประกอบแบบนี้ก็ใช้งานได้ครับ แปลงอะไรมั่งครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ FC ทุกคน ที่เข้ามารับชมครับผม ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับผม ฝากติดตามคลิปต่อไปครับว่า จะมีสาระหรือว่าเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากอีกครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผม อาจจะเป็นคลิปที่ว่า ติดเครื่องหรือว่าทำท่อครับผม ผมจะทำเป็น EP ไว้ครับผม เป็น EP 1 EP 2 EP 3 ครับ ในแต่ละคลิปครับ ผมซ่อมอะไรผมก็ทำไปครับ ถ้ามันยังไม่จบผมก็ทำเป็น EP ไว้ครับผม เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ